กระดานไม้ที่ปูพื้นและราวเหล็ก ติดยึดไว้บนพื้นทรายใช้เป็นเส้นทางบังคับ ให้นักท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ 30 ตารางเมตร ที่กำหนดไว้ตามระเบียบใหม่ของประกาศเมืองพัทยา ในเขตอนุญาตประกอบกิจการเดินท่องเที่ยวใต้ทะเล ปะการังที่มีสีสดใสหลายชนิดนี้เป็นวัสดุที่จำลองขึ้น ของเลียนแบบแทบเหมือนจริง ทำให้ฝูงปลามากมายตระกูลปลาสลิดและอีกหลายชนิดเข้ามาว่ายวนเวียนอยู่รอบตัวต้อนรับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนกับชาวอินเดียเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่อยู่ติดทะเล แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมครับพอเขาได้มีโอกาสได้ลงไปสัมผัสบรรยากาศใต้น้ำเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นแล้วครับ แล้วก็ได้หัวครอบลงไปหายใจได้นะครับเฮียหูได้ลงไปเดินเนี่ยเขาก็มีความสนุกแบบตื่นตาตื่นใจกับการที่ได้ลงไปเห็นปะการังปลาที่ว่ายมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตำแหน่งใหม่ของกิจกรรม Sea Walker ขยับออกจากแนวปะการังจริงจุดละประมาณ 10 เมตร ทิศใต้ของเกาะสากและตอนบนของเกาะล้านรวม 38 แปลง เป็นพื้นที่เกาะล้าน 29 แปลง คือบริเวณหาดทองหลาง หาดตายาย 19 แปลง บริเวณสนามปืน 10 แปลง และเกาะสากอีก 9 แปลง เพราะก่อนที่จะควบคุมอย่างจริงจัง พบผู้ประกอบการปล่อยให้นักท่องเที่ยวสัมผัส เดินเหยียบและมีการตกแต่งผิดธรรมชาติ จนเกิดความเสียหาย ซึ่งเป็นความผิดตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี 2563 มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ตอนช่วงต้นเนี่ยครับพอมันไม่มีการจัดการเนี่ยการท่องเที่ยวบางครั้งเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบนะครับกับสิ่งแวดล้อมกับแนวปะการัง Sea Walker ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในอดีตนะฮะตั้ง 20-30 ปีก่อนหลังจากมีกิจกรรมเข้ามาการจัดการมันไม่มีมันมีการในกระบวนการทำงานเนี่ยเขามีการไปรื้อปะการังไปทำลายปะการังทำให้พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมหลายแห่งเนี่ยฮะประกาศเลยว่าห้ามทำ Sea Walker นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยช่วงหลังเนี่ยครับเราพบว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถจัดการร่วมกันได้
พัทยาเป็นหนึ่งในโมเดลการฟื้นฟูปะการังคู่ไปกับภาคการท่องเที่ยว โดยเฉพาะหมู่เกาะล้าน ซึ่งรายได้จากกิจกรรมท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทต่อวัน ก่อนที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจะพิจารณาเปิดพื้นที่อนุญาตในทะเลจังหวัดอื่น แต่ที่ยังเป็นข้อกังวลคือความปลอดภัยเพราะหลังจากอนุญาตกิจกรรมนี้ได้ไม่นาน เกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวอินเดียวูบหมดสติ และมีอาการสาหัส ทีม safety จึงต้องผ่านหลักสูตรการช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินและประเมินอาการให้ทันเวลา
อย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างกรณี5คนเนี่ยครับทีม staff ก็2 ถึง 3ขึ้นไป คือสามารถ ข้างๆบล็อกหน้าบล็อกหลังได้
ครับ
คือ อย่างกรณีถ้าอย่างมีการเอียงเนี่ยเราก็สามารถพุ่ง safe ได้ตลอด
อ่าครับเราใช้วิธีการสังเกตยังไงว่าเขาดูแบบมีอาการไม่ค่อยพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ คือข้อแรกเลยเราต้องสังเกตบริเวณใบหน้าอย่างมีการตาลอยหรือไม่หน้าซีดหรือไม่มีการสั่นตื่นตระหนกมีการ panic หรือไม่คือข้อนั้นคือเราจะประกบก่อนเลย
อา
ประกบเราจะเช็คก่อนเลยว่าโอเคไหมครับ
ครับ
ถ้าเราดูว่าไม่โอเคเราก็พาเขาขึ้นสู่ผิวน้ำ
ปัจจุบันมีเรือประกอบการ Sea Walker จำนวน 13 ลำจาก 19 ลำ ลดลงหลังจากพื้นที่อนุญาตใหม่ แต่ยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวจีนและอินเดีย ซึ่งช่วงนี้จองเต็มเกือบทุกวัน